ที่ดินติดถนนเส้นหลัก สามสองหนึ่งหนึ่ง ชัยนาทอุทัยธานี พื้นที่ สิบหก ไร่ค่ะ
มีน้ำมีไฟนะคะที่สำคัญถนนเนี่ยตรงเนี้ยกำลังจะขยายเป็นสี่เลนในอนาคตเลยนะคนสัญจรผ่านไปมาตลอด อยู่ในเขตชุมชนด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูที่ดินกันเลยนะไป
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel
Channel
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่นี่เลยที่สวยๆติดถนนเส้น สามสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ชัยนาทอุทัยธานีเนาะ ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะไปตัวเมืองชัยนาทไปหันคาได้เนาะ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะคะ จะไปอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเส้น เส้นนี้เนี่ยในอนาคตจะขยายเป็นสี่เลนเลยนะ
Okay.
อ่าการเดินทางสะดวกมากๆนะคะมีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดเนาะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอ่าคลิปเนี่ยก็คือเราจะรีวิวตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูเลยเพราะว่าเดินไปตรงเนี้ยคือรถเขาค่อนข้างสัญจรผ่านไปมาเร็วมาก
ใช่ รถเยอะใช่ค่ะ
เพราะว่า เพิ่งผ่านสี่เลนมาไม่ไกลอ่า
อ่า แค่ประมาณ สี่ โลเอง
ใช
แล้วที่สำคัญคืออยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก
่
อยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะที่ว่าการอำเภอเนินขามเนาะ
อ่า
โรงพยาบาลเนินขาม สถานีตำรวจเนี่ย
ใช่
อยู่ห่างจากเนี่ยประมาณ สาม กิโลเองนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่ตรงเนี้ยอยู่ใกล้แหล่งชุมชนอยู่ใกล้บ้านคนตรงข้ามไปเนี่ยก็เป็นบ้านคนแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอมีบ้านคนเนี่ยเราก็จะมีไฟฟ้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีน้ำประปาแน่นอนอ่า
คืออาจจะเสียงดังหน่อยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าคือรถเนี่ยสัญจรตลอดเลย เดี๋ยวเราพาไปดูพื้นที่ของเราเลยดีกว่า
ป่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินลงไปด้านในนะคะ
อ่าค่ะ
อ่ะแต่ว่ามองจากภาพมุมสูงเนี่ยตรงเนี้ยก็คือเรามองลงไปเนี่ยจะเห็นที่ของเรา
ใช่
นะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพไว้ให้เขาเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
สำหรับแปลงนี้นะคะ พื้นที่ สิบหก ไร่ ยี่สิบสอง ตารางวา หน้ากว้างติดถนนเส้น สามสองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ห้าสิบ เมตร ลึกเข้าไปทางด้านนี้นะคะ สี่ร้อย เมตรเนาะ ด้านหลังก็ติดลำห้วยสาธารณะนะ คนในพื้นที่เนี่ยเขาเรียกว่าคลองสุขเดือนห้า ติดลำห้วยเนี่ย
อ่า
แปดสิบ เมตรเลย
โฉนดครุฑแดง
โฉนดครุฑแดง
อา
แป่ลงใหญ่ๆสวยๆเลย ทางด้านหน้าเนี่ยเขาปลูก ปลูกมันสำปะหลังนิดนึง ตรงเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นที่เปล่าอ่า
เป็นที่เปล่าใช่ค่ะราคา
ราคายกแปลงเลยนะ โฉนดครุฑแดง พร้อมโอน ราคายกแปลง สามจุดเก้า ล้านบาท
อืม
อีกหน่อยเนี่ย ราคาเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นแน่นอน เพราะว่าเขาจะขยายเป็นสี่เลนไง
อ่า
คุณผู้ชมสามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะ หรือจะทำการเกษตรก็ได้ เพราะว่ามีน้ำประปาแล้ว
อืมถ้าเราจะเดินทางไปในตัวอ่าจังหวัดชัยนาทเนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
จังหวัดชัยนาทประมาณ สี่สิบห้า กิโล
อ่าแล้วถ้ามาจากกรุงเทพล่ะท่านผู้ชม
กรุงเทพ ถ้า ถ้าคุณผู้ชมปักหมุดที่ดอนเมืองนะคะ ห่างจากดอนเมืองประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โล
อ่าไม่ไกลเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือติดถนนเลย
ใช่ คือรถ ใช่ค่ะ
อ่าข้อดีของแปลง ข้อดีของแปลงนี้นะคะอย่างที่บอกเนาะก็คือติดถนน ด้านหลังมีคลองน้ำ
ใช
อ่ามี่น้ำมีไฟครบทุกอย่างเลยแล้วก็
อ่าเป็นคลองสาธารณะนะน้องการ์ตูน
แล้วก็เป็นที่ป่าอยู่ในเขตชุมชน
ใช่
โอเคสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มได้ที่ สองแปดเก้า Lady Channel
ค่ะ
นะมีสี่ช่องทางด้วยกันมีอะไรบ้างเอ่ย
มี Facebook นะคะมี
อ่า
YouTube Instagram แล้วก็ TikTok ฝากติดตามพวกเราด้วย หรือใครจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าสนใจแปลงนี้สวยๆแบบนี้นะ ก็คือโทรมานัดวันเวลาก่อนนะคะ พวกเราจะได้มาคอยรับเนาะแล้วก็พามาดูนะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ